ริงๆชอบจริงๆนะแอดให้ได้ค่ะ เพราะว่าแอดก็ มีหลายเหรียญเนาะก็อยากแบ่งปันให้คนที่ชอบ ให้คนที่ชอบเหมือนกันนะคะ ก็อยากแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ อยากแบ่งปันให้นะคะ นี่ค่ะ ดูอีกเหรียญอื่นนะคะ ดูความคมชัดเนาะ มีเหรียญไหนที่คมชัดกว่านี้ไหมนะคะ มีชัดไหมเนาะ นี่ก็ชัดขึ้นมานะคะพ.ศ. 2052 2505นะคะนี่แอดยังไม่เกิดนะเนี่ยพ.ศ. 2505นี่คือแอดยังไม่เกิดเลยนะคะ โอ้ออกมาก่อนแอดเกิดอีกเป็น10 ปีเลยนะคะเหรียญนี้ แอดเกิดมาก็ได้ใช้เหรียญนี้แล้วนะ คะเกิดมาก็ได้ใช้เหรียญนี้แล้ว นะ สวยมากๆค่ะ ถ้าเกิดให้ชมหลายเหรียญพร้อมๆกันเดี๋ยว เราจะงงเนาะว่าเหรียญนี้หน้าตาเป็นยังไงก็เลยทยอยออกมาให้ชมทีละเหรียญ2เหรียญนะคะทีละแบบ2แบบนะคะเข้ามาชมกันได้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีให้ชม4แบบ3แบบนะคะ เดี๋ยวเนาะดูตรงนี้สิอันนี้ชัดไหมเนาะ เอาเหรียญชัดๆเหรียญเมื่อกี้ชัดแล้วเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ที่ให้เอามาชมเพิ่มขึ้นมานะคะ นี่นะคะเป็น2เหรียญนี้เนาะ แล้วก็เปรียบเทียบกับเหรียญคราวที่แล้วนะคะ ที่เราได้ชมกันไปแล้วนะคะนี่ค่ะ โอ้ขอโทษขออภัยค่ะ อุปกรณ์ในการไลฟ์ก็ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีความพยายามที่อยากจะไลฟ์ให้ทุกท่านได้ชมความสวยนะคะ นั่นหล่นอีกแล้วขออภัยนะคะ ก็ไลฟ์แบบบ้านๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะอยากให้ชมนะคะ สวยมากๆนะคะ ขอบอกไว้เลยนะคะเหรียญที่แอดมีคือเป็นเหรียญที่แอดเก็บเองเก็บมากับตัวเองนะคะ เป็นเหรียญที่แอดเก็บมากับตัวเองไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมาให้ชมนะคะ ไม่ได้ไปหาซื้อไม่ได้ไปสั่งไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ได้มาจากแอดสะสมมาด้วยตัวเองทั้งนั้นนะคะ ทุกท่าน แอดขอบอกไว้ก่อนนะ สวยงามมาก เป็นความสุขทางใจนะคะ เป็นความสุขทางใจของแอดนะคะ ที่ได้สะสมแล้วก็ได้นำเหรียญเก่าๆมานำให้ทุกท่านที่ชอบเหรียญเก่าๆได้ชมกันนะคะ ก็เป็นความสุขทางใจค่ะ แล้วก็จะสะสมต่อค่ะ สะสมไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ แต่ไม่รุ่นลูกรุ่นหลานจะเอาไปสะสมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เขานะคะ ก็เหมือนเรานะคะ สวยงามมากนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นอะไรที่สวยงาม ให้ดูใกล้ๆนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อน หล่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ชัดมากนะคะ ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ชมอีกด้านหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาคงชอบเหรียญสะสมเหรียญเหมือนแอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ